มามาพร้อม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 
ไอ้ตีมารวมกันตีมาต้องมาต้องมา
เร็ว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 
พร้อมแล้ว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  เอ๊ะยังได้ยังได้ยังได้
ไปได้ไปได้เราไปได้อ้าวไม่ได้ไม่ได้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ติดได้ติดได้ติดได้ ยังได้ยังได้ยังได้ ไปแล้วกูเพื่อน
ไป ไป
Audio Jungle. Audio Jungle.
อืมอืมพี่ก็ไปเสือดิแล้วแต่พี่อ่ะ
กูไปกูไปนั่นให้กูไปกูไปรั้วให้ก่อน
เออ
ผมไปบ้านใหญ่ได้อะ
ผมเปิดบ้านเล็ก
เจอยาเซ็ตว่ะ
เออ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  มีเครื่องมีเครื่องมีเครื่องที่ศาลนะ
เบล
เบลเบล เข้าตู้เลยนะ เฮีย ยังไม่ให้เข้าเขาเดินบ้านเล็กเลยว่ะ
เออเขาไม่ตีประตูเลย
เฮ้ยกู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 เข้ากูเข้านี่นะ
เออกูเนียนกูเนียนอยู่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 เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นกูกลับมาเข้าตู้ กูหายกูหายกูหาย
ยังยัง หายไปเลยหายไปเลยหายไปเลยหายไปก่อนได้
กูหาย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 
กูเข้าตัวนี้อ่ะ เข้าตัวบ้านใหญ่อ่ะ
<laughs>
ไอ้กูเข้าตู้นี้กูเข้าตู้นี้เข้าตู้นี้
เป็นใจเป็นใจ
เข้ากูเข้าตู้เสือแล้วกูเข้าตู้เสือแล้ว
เอ้ยตู้เสือไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่จะไปเข้า
เข้าตู้เสือกูเข้าตู้เสือแล้วเดี๋ยวรอเขามีเฟสทั้งสิบสามนาทีแล้วค่อยออกก็ได้ตอนเขาเฟสหาเอาฮาฮานิดนึงพอแล้วกูได้ยันมาใบหนึ่งแล้วนะ
เออ ไอ้บอสมึงอยู่ไหนวะ
มีน้ำสองขวด
สิบสี่เออกูอยู่แมคโคร
ยังยังยังต้องแบบเขาต้องเฟสก่อนเว้ย เฟสสักเฟสสักออกเฟสอะไรอย่างเงี้ย
ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ยกูกด skill check พลาดเลยสัตว์
โถเอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่าจบแล้ว
โอ้จบว่ะโหจบว่ะ
พี่เปลี่ยนแล้วครับพี่เปลี่ยนแล้วครับพี่เปลี่ยนแล้วกับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเจ๊กูเหี้ย
เออ
แล้ว
ทำเครื่องให้
มีเบิร์ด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 
เออมาตามิน่า
แล้วเราไม่ออกไปช่วยเขาเหรอพี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิให้ลากออกไปก่อนดิ มีลาลากมา ไปออกแล้วออกแล้วเว้ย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 กูออกแล้วกูออกแล้วกูทำเครื่องให้
เออทำเครื่องบาเล็กให้ ใครว่าทำอะไรก็ทำแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่เล่นไปก่อน
พี่พัดเสือมีน้ำกับยันอะ
อ้าวกูโดนไล่กูโดนมาไหนนะ
เอ
ไอ้ลูกับลูกับบ้านใหญ่มีไอ้ลูกับเสือมีไอ้นี่แล้วนะมีตะปูแล้วเดี๋ยวกำลังจะเอาตะปูไปไปศาล
หลบหน่อย อุ้ยกระบับ
ตีอันตีจะกู เทียบมันรักษา
เปิร์กอะไรวะเปิร์กอะไรวะ
มีดูสตาร์
มีเบิร์นมีเบิร์นมีเบิร์น
เอาว่ะเอาว่ะมีเบิร์นว่ะ หาตะปูก่อนไหมเฮียบ้านเล็กจะ
ดูสตาร์เฟิร์กหนึ่งแน่ๆ ตะปูเล็กไม่มีหรอเดี๋ยวไปให้
มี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 แล้วมีแล้ว
มานะมานะรูรูมานะรู
เฮ้ยอยู่กู
เฮ้ยเฮียละ มียานมียานในบอส
ตี ตีตั้งเครื่องเลยกูตรวจให้
เออเออเออกำลังกำลัง
เฮ้ย
เฮียเอา
มุดท่อไปยังวะ
เอาตะปูมาเหรอ
ไปแล้วกูมุดไปแล้วอีกสิบไอ้กูได้ยาอีกหลอดนึงกูได้ยาอีกหลอดนึง
เออแล้ว ทิ้ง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 
เฮ้ยสวดเฮ้ยสวดคนเดียวแล้วฟาร์มสองคนได้ป่ะฟาร์มแบบหลายๆคนหน่อยอ่ะ
กู กูฟาร์มให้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 
เออ
เดี๋ยวเวลาผีไล่กู
กูฟาร์มให้
เออเดี๋ยวกูทำเครื่องแทนบอสไม่ต้องตกใจเพื่อน
เออ
กูฟาร์มให้กูฟาร์มให้
กูสวดเดียวกูสวดเดียว
ไอ้บอสมาทางนี้
ทิ้ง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 ไปศาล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 
มาจะไปทางทางไหนวะ
ไปศาลนะ
สวดเก้าเก้านะอย่าจุดนะพี่ถ้าจะสวด
เฮียมาแล้วกูมาบ้านเล็กไอ้สัตว์ขึ้นไฮกราวนะ
เออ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  กูเห็นยันแล้วไฮกาวใบหนึ่งว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำ
เออเออเออ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปทำให้เดี๋ยวกูไปทำให้เออเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ไอ้พี่พี่
เฟดเฟดเฟด กูเอามากูเอามาที่ศาลแล้วกูเอามาที่ศาลแล้ว
กูกำลัง เอามาไว้ไว้ไว้บอสมีทูบเหลือวะ
เออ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 
มีเออกูจุดแล้วอยู่จุดแล้ว
โอเคโอเค
ยันกูเอาวางไว้ที่ยักษ์หน้าแล้วนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมันเหลือมันเหลือแค่มันเหลือแค่นี้เว้ยมันเหลือแค่มันเหลือแค่เขาเรียกว่าเอ่อทูบเว้ย
เออผมกำลังทำสี่เครื่องแล้วพี่ตอนนี้จุดสี่เครื่องเลยเนี่ย
เออเออให้กูได้ยันอีกใบหนึ่งยันสองแล้วนะยันสองแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวเพิ่งเอามาผมเปิดทูบอยู่แป๊บนึงนะ
เฮ้ยอยู่กูอยู่กูผีอยู่กูไอ้เหี้ย
สวดเก้าเก้าไว้เดี๋ยวอยากจุดค่อยจุด
ได้ได้
ผีอยู่กูผีไล่กูกูได้ออกกูได้ออกกล้องว่ะ
เออ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
อันนี้โอ้ไอ้เหี้ยเกิน เอาเอาเฟดเฉยเอาเฟดเฉยเอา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  เอามาเอากูอีกแล้วเอาเอาแล้วเป็นเฟดกูรอบเอา
ฟาร์มไปตีฟาร์มไปฟาร์มไป ไอ้ยตีมึงสวดอะไรก็ได้เดี๋ยวกูฟาร์มให้
มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่ฮัลโหลบ้านใหญ่มีอะไรเล่นได้มั้ง
เออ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 
ไม่มี
ไม่เป็นไรพี่ขึ้นไฮกราวเติมยาได้ถ้าพี่เจ็บ
โอ้ เฮียอะไรฟาดเฮียอะไรฟาด
เขาวาร์ปแล้วด้วย
เฮียอะไรฟาด โอ้ยเอากูทำไมเอา
ผมฟาร์ม
ทำไมเอา
ยังยังยัง
กูแล้วเอา
ฟาร์มพังพางไปพี่พัด
ผมฟาร์มผมฟาร์ม
เออฟาร์มพังไปพี่เจอยัน
ไอ้บอสสวดเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อุ้ยเฮียกูต้องไปใช้ยาหน่อยเดี๋ยวกูตายกูไปแล้วกูไปแล้วเจอกันกูเบื่อแล้ว
ตกกาละตกกาละ
พี่ยาอยู่บ้านเล็กอะพี่พี่ยาอยู่
เจอกัน
เฮ้ยอย่าปล่อยแผลนะพี่อย่าปล่อยแผลนะ
บ้านเล็กอะไอ้ยน้ำละ
เออเออเออ
เฮ้ยใครจุดอะไอ้บอส
เอาแล้วใครจุดอ่ะไอ้บอสเก้าเก้าดี
ลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสองเครื่องเก้าเก้าเอ้ยผีมาเอากู
เฮีย เออแล้วไปแล้ว เร็วจะยาเร็ว
ไหน ไหนยาอยู่ไหน
ผีอยู่นี่
ไม่รู
ผีอ้ยู่ที่ยาเนี่ยพี่
ยาอยู่ไหน
ขาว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 แอบตู้แป๊บ
ไอ้บอสฟาร์มเร็วฟาร์มเร็วฟาร์มเร็วบอสฟาร์มเร็วฟาร์มเร็ว
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ปั๊มอยู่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 
หายหายหลุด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  เอายาได้พี่พัดพี่ไว้มาเอายาได้พี่
เอ้ยแล้วผีมาอย่างนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยเป็ด
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยวกับกูกูลงแล้วไอ้สัส
เฮ้ยเครื่องใกล้เก้าเก้าแล้ววะอะไรเนี่ยห้าสิบละ
เฮ้ยมียันแผ่นหนึ่งหายันมาเร็วจะเล่นยักษ์หน้าแล้วเร็วสิบเอ็ดนาทีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเออกำลังกำลังฟาร์มกำลังฟาร์ม
ยังเจ็บอยู่ยังเจ็บอยู่อ่ะพี่ยังเจ็บอยู่อ่ะ
กูฟาร์มแล้วกูฟาร์มแล้วกูฟาร์มแล้ว
เฮ้ยผมผมผมแม่ผมได้ผมผมผมแม่ผมได้ยันมาอีกแผ่นหนึ่งเนี่ย
ใช้ได้ เออเดี๋ยวกูฟาร์มให้เดี๋ยวกูฟาร์มให้
เออเออ เออเออใกล้เสร็จแล้วเครื่องใกล้เสร็จแล้ว
เฮ้ยไล่กูไล่กู
เออจูไปก่อนบอส
ไอ้ไป
ดูไปก่อนดูไปก่อน
โอ้โห
ฟาร์มให้กูฟาร์มให้กูฟาร์มให้เดี๋ยวกูหายันมาให้กูแบกยันมาให้
ยันมาอีกแผ่นหนึ่งสามแผ่นแล้วนะสามแผ่นแล้วนะ
ไหนไหน ตรงไหนจะเอาตรงไหนจะเอาตรงไหน
เอายังอ่ะเอายังอ่ะสามแผ่นอ่ะ
เออสาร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 
พอป่ะพอป่ะ
หาหา
เราวิ่งไปกันเราวิ่งไปกันเราวิ่งไปกันเราวิ่งไป
กูได้ยากูได้ยันมากูได้ยันมาอีกใบหนึ่งไอ้ตีมารวมกันตีมาต้องมาต้องมา
มามาพร้อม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 
มาเร็ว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 
พร้อมแล้ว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  เอ๊ะยังได้ยังได้ยังได้
ไปไหนไปไหนเราไปไหนอ้าวไปไหนไปไหน
เหี้ยอะไรเนี่ย
ติดได้ติดได้ติดได้ ยังได้ยังได้ยังได้ ไปแล้วกูเพื่อน
ไป ตี ไป ไอ้เหี้ยไปเลยเว้ย สัตว์ กูฟาร์มต่อกูฟาร์มต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวกู
เดี๋ยวกูฟาร์มต่อให้จุกไปจุกไปเดี๋ยวกูฟาร์มต่อให้
เดี๋ยวกู
เฮ้ยเครื่องเครื่องเท่าไหร่หรอวะ
กูขึ้นขึ้นได้เก้าขึ้นได้เก้าเฮ้ยผีมาบ้านเล็ก
เหลือเหลือเครื่องเท่าไหร่แล้วไปเช็คเครื่องเอาหน่อยดิกูฟาร์มให้
เครื่องเก้าเก้าสองเครื่องแล้วพี่
โอเค
เอ้ยอะไรกู
กูได้ยันมาใบหนึ่งกูได้ยันมาใบหนึ่ง
กูอยู่บ้านใหญ่กูอยู่บ้านใหญ่
เออเออเดี๋ยวฟาร์มแถวแถวรูก่อน
กูตรวจแล้วนะ
กูได้น้ำมากูได้น้ำมา
เฮ้ยบอสระวังแตะเครื่องพังนะไอสัตว์เครื่องจุดนะเดี๋ยว
เฮ้ยเครื่อง เครื่องมันเก้าเก้าหมดแล้ว
เออเข้าหมดแล้วเหลือเล่นแล้วก็จุดแล้วก็นั่นแหละจะจะตีผีตายตอนไหน
ช่วยด้วยกูจะโดน
เจ๊กล่องเปิดหมดเลย
กูว่ากูว่า กูเอาของตีไว้ที่เอาของตีไว้ที่เครื่อง
อ่าช่วยด้วยอ้ากูโดนกูเจ็บ
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวของใกล้ตายแล้วแหละแต่ของเปิดหมดเลยอะ
มันมียาอยู่เสือมันมียาอยู่เสือ
เออเดี๋ยวไปเอาให้
ช่วยด้วย
เอองี้เอางี้เอางี้เราจะเล่นพยักหน้ากินจะได้ไม่จะได้ไม่ไม่น่าเบื่อ
พอแล้วพี่พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องพยักหน้าไม่ต้องพยักหน้าแล้วพี่
ไม่พยักแล้วเหรออีกสักเปล่าแล้วก็
อีกสักหน่อยวะอีกสักอีก
เลยเหรอ
ไปอีกรอบอี
เอายา
สักจังหวะ
กรอบนึงก็ได้
มาเซ็ตหน่อยยามาเซ็ตหน่อย
เดี๋ยว อีกรอบนึงแล้วติดเครื่องนะ
อ่าอ่าอ่า
จะตายแล้วเนี่ย
กูเอายามาให้แล้วอยู่จุดโดด
ยามียามีเหรอ
เฮ้ย
ยามาจุดโดดแล้วเอามาเซตให้แล้ว
เอาหนึ่ง
กูเอาของตีไว้ในบ้านเล็กหมดเลย
สี่วิสี่วิมีกล้อง ไอ้เหี้ยมันวาร์ป
เอ้ยวาบ
ไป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 เดี๋ยวถ่ายให้
ไม่ได้กูตาย
เอากดเกาะเอากดเกาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่กับผมอยู่กับผมพี่
อ้า
ถือยาถือยาวิ่งให้กาวถือยาขึ้นให้กาวผมผมถ่ายรูปให้ เอาไม่กลัวเลยโอเคขาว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 เติมได้เติมได้
ได้ยันเนี่ย ได้ยันมามั้งเนี่ยได้ยันมามั้งมะเนี่ย
ไม่ได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอวะทำไมกูออกแต่ของตีวะเนี่ยเดี๋ยวกูเอาของตีเราจะตีบ้านเล็กใช่ป่ะเราจะตีบ้านเล็กใช่ป่ะเราไม่ได้ตีเครื่องสารใช่ป่ะ
เฮ้ย อีกู
เออตีบ้านเล็กก็ตีบ้านเล็กพี่
โอเคโอเค ตีบ้านเล็กกูกำลังไปกูได้ยันมาใบหนึ่งกูได้ยันมาใบหนึ่ง
เดี๋ยวกูบัตรละสามเออโอเคตัดบัตรละละ
พี่พี่ติดเลยก็ได้
เฮีย
ไอ้ตีเจ็บไอ้ตีเจ็บ
ติดติดเครื่องสามสิบนาทีก็ได้
ติดเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยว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 ติดเครื่องสารให้เข้ามาเลยเก็บไว้
มาแล้วมาอ่าโอเคโอเคโอเค ยันยันมีใบหนึ่งยันมีใบหนึ่ง อีกเล่นไหนวะ
น้ำรอบใหญ่นะ
ฟาร์มให้อยู่ข้างบน
น้ำรอบใหญ่ดีน้ำรอบใหญ่น้ำรอบใหญ่ดี
เออเออไม่ไม่ผีไม่ได้ไล่ผม
โอ้ยกูเล่นเอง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 โอ้ยกูจะ
เออจะ
ยาของมา
ฟาร์มอยู่
ตาย
ทันแล้วกูกูได้ยามาแล้วบอสเดี๋ยวกูเปิดอีก
ไอ้อพัดบอกไม่ติดเครื่องสาเทีย
เอา
จุดเลยเหรอจุดเลยวะเนี่ย ได้ยันมาอีกแล้วมันไม่น่าจะออกแต่ยัน
ไว้จุดเสร็จเราจุดเสร็จเรามารวมบ้านเล็กก็ได้นะ
กูได้ยันกูได้ยันกูได้ยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออได้ยันมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยววิ่งไปจุดให้
ยันยันพยักหน้านะยันพยักหน้านะที่เดิมนะ
เออเออ
พยักได้เหรอพยักได้เหรอ
เออ
เออได้ได้
รอบ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงแล้วก็จุดเครื่องอีกรอบนึงแล้วก็จุดเครื่อง
เออ
เออ
เอออีกรอบนึง
เออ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 มามารอละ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 
ได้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  เอ้ยยังมันยังมันเก้าเก้าเลยมันยังไม่เก้าเก้าเลยเครื่องอ่ะเครื่องมันไม่เก้าเก้า
เฮ้ยมา ไอ้เหี้ยไอ้บอส
เครื่องมันเท่าไหร่เครื่องมันเท่าไหร่เดี๋ยวกูตรวจให้เครื่องเท่า
ตรวจที่ตรวจที่ตรวจ
นี่มันไม่ข่าวทะลุยันเหรอวะเดี๋ยวจะเชื่ออยากนะต่อ
ไหร่ เอาไอ้เหี้ยแล้วกูว่า
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วพี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปแล้วกู
น้ำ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 
เอาเดี๋ยวกูไอ้เหี้ยเอามันยักหน้าเอา
มาเล็กพี่มาเล็กมามาบ้านเล็กมาบ้านเล็กไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
เดี๋ยวถือมาเข้าไป
ไปเร็ว
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วผีมาแล้ว มาแล้ว เจอกูด้วยผีตามตูด เฮ้ยผี ต่อยนี่หวบเลยเนี่ยเฮียเลือดผีอะ
ตันตันตันก่อนแล้วก่อนแล้วอยู่รอบใหญ่อยู่รอบใหญ่
ครับบัส
อย่าลืมใช้น้ำมนต์อย่าลืมใช้น้ำมนต์ทำท่าด้วยอย่าลืมใช้น้ำมนต์ทำท่าด้วย
เฮีย ค้ำ
ทำแล้ว
เออ
บอลลงไป
เดี๋ยวถ่ายให้ เอาไปกดก็
ต่อไม่ไม่ขาวไม่ขาว วนมาวนมาวนมาหน้าบ้าน
อ้าโดน
ไปฟาร์มดิเจ้าบอสไปฟาร์มหน่อยแหละไอ้เหี้ยไม่มีของ
อยู่กูข้างบนไฮกาวกูดึงให้กูดึงให้
ได้ได้เดี๋ยวหายันเอ้ยเดี๋ยวหายา เฮ้ยได้ยาว่ะดวงดีว่ะ
ไอตีได้ยาตีได้ยาเหลือแต่มอสเดียว เขาเขาอยู่ข้างบนไอ้โทษโทษโทษบอสโทษ อติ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 มีก่อนนะมีก่อนนะ
มีน้ำมีน้ำรอบใหญ่
ไอ้ปัลละสามนะเว้ย
ไปไหนวะ
อยู่หน้าบ้านอยู่มันอยู่รอบใหญ่อยู่รอบใหญ่
ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้ววนให้ เขาอยู่ใต้โกดัง
ไอ้ไอ้ใครแต่ยันหน้าบ้านแต่ยันหน้าตรงนี้ได้เว้ยอีกสักรอบอีกสักมามามาเข้ามาบ้านเข้ามาบ้านเล็กแต่ยันให้ไปนึง
เอ๊ะ มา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 
มามาเข้าไปเข้าไป
เอา
<laughs> ไม่เห็นเขาไม่เห็น
ไม่มาไม่เห็น เฮ้ยเขาดีเขาดีปะวะ
ไปไหนวะ
เขาอยู่ข้างบน
<laughs>
เออตายเออ
ตายตายกูจะตาย
บอสตายบอสตาย
เอ้ยเดี๋ยวกูกูเบ่งกล้ามสู้กูเบ่งกล้ามสู้มาดิ ไปไปไปพี่ไว้ผมเบ่งกล้ามสู้
เขาหนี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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
เอาพี่ โอเคโอเคพี่เอาน้ำมนต์ปะเบ่งกล้ามอ่ะ
เอาเอาเอา
หายาก่อนหายาก่อน
มีปะล่ะ
เออมีแน่เลยเอาไปดิไปดิ
เอาก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนช่วยฟาร์มก่อนมีเวลามีเวลา
พี่พี่เอาผมเล่นเซฟปะ
เออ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 เดี๋ยวตายตายออก
โอเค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 
ยัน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 
กล้องนะ ตายออกกล้องนะ
เอ๊ะเปี่ยวกู เอ๊ะ
เรียกกูฟาร์มให้ก่อนกูแม่งเปิดหมดแล้ว
ขาวขาวบนไฮกาว เปี่ยวกูบนไฮกาวเล่นให้ก่อน
ฟาร์มอยู่
ตามไปตามไป ลงไปแล้วเราไม่ลงว่ะ
มันมียาอยู่ไอ้นี่นี่หว่าเสือนี่หว่าเสือยา
เออเสือ
เอามาแล้วเอามาให้แล้วเอามาให้แล้วกูเอามาให้พี่พาชัยไปแล้วหลอดนั้นน่ะ
มาคำสอง
เอ๊ะเขาเป็ด
เฟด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 
เฮ้ยได้เล่นนะเนี่ยแค่แปดนาทีแล้วเนี่ยถ้าเขาดีอย่างเงี้ย
เขาอยู่บนทางกาวอ่ะวัดลองขอไปหามึงเปล่า
เลยกูเลยกูเลยกู
อยู่ไหน
อยู่ไหนบอสอยู่ไหน
หลุดเอ่อไมโครไมโครไมโครช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้วกูมารับกูมารับ
เกมเลยกดเกมเลย
เห็นเลยเหรอ
จบเกมเลยเดี๋ยวบอสตายก่อนแล้ว
บอส
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วผีอะ
อยู่นี่อยู่แบ็คโฮ
รถเหลือรถเหลือไม่พอเดี๋ยวกูกันให้บอสเข้ามาเข้ามา
เขาวิ่งหนี
โดนโดนโดนบอสโดน
เอาบล็อกกู
อ่
เออ
เออ
า ไม่อยากอยากเยอะเกินเดี๋ยวไอ้เหี้ยโดนด่าบ้านะ
ได้